สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ วันนี้ก็จะมีการถ่ายทำคลิปใหม่ของครูนกเล็กนะคะ ก็ได้มีการไปซื้อของที่สำเพ็งมาค่ะ เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการแสดงแล้วก็ประกอบฉากนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า ก็ มี ง่าม ง่ามไม้นะคะสองอัน แล้วก็เป็น ขวานสองอัน หัวกะโหลก หนึ่งอัน ไม้หัวกะโหลกหนึ่งอัน ส่วนในถุงนี้ก็จะมี อ่า อันนี้เป็นผ้าคลุมค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ แบบนี้เลย นี่ ข้างในเป็นสีแดง อันนี้เป็นสีดำไปใส่ คลุมอย่างนี้ <laughs> ก็จะมีแล้วก็มีเขาอันใหญ่ ว้า เขาอันใหญ่เลย นี่ใส่ได้ <laughs> แล้วก็มี เขาอันเล็กๆ เขาอันเล็กๆอันนี้ก็จะมีหลายอันหน่อยนะคะ เพราะว่าซื้อยกห่อมา ก็เอาไว้ให้เด็กๆใส่ประกอบการแสดง ก็เป็นเขาอันเล็ก <laughs> เป็นอันเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมี แว่นหัวกะโหลก นะคะ นี่ <laughs> แว่นหัวกะโหลก แล้วก็ ที่สำคัญนี่ คนทำผิดต้องโดนล่ามนี่โซ่ นะคะ ก็จะมีโซ่อันใหญ่เลย ปอกคอนี่ด้วยอ่ะ ใส่ปอกคอ ล่ามคอไว้เลย ล่ามแขนด้วย อ้ายฉันถูกจองจำ ประมาณนี้ใส่ประมาณนี้ ใส่ได้อยู่แล้วนี่ อันนี้ด้วย มีอีกอันหนึ่ง นี่ไว้ใส่ ขาใส่แขน ใส่ขาอีก ห่วงอีกอย่างเงี้ย <laughs> เยอะแยะเต็มไปหมด นะคะยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด มี หน้ากากผี เด้ <laughs> อันนี้ด้วย นี่ เว้ย นี่ นะคะ จมูกแม่มด จมูกแม่มด ใส่ตรงนี้ จริงๆมันมี มันมีเอ่อ เชือกร้อยด้วยเชือกมันหลุดหายไปไหนไม่รู้เนี่ย อ่ะอีกถุงนึงนะคะ ก็จะเป็นน่ารักใสๆเป็นตุ๊กตา น่ารักงดงามสวยสดงดงามเจ้าหญิงน่ารักน่ารัก ซื้อมาสามตัว นี่ค่ะ น่ารักไหมคะเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวมาไว้รีวิวเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ มีตุ๊กตาหุ่นมือ ม้าลาย อันนี้ก็เป็นเป็ดกับกาบ เป็ดกับกาบ อืมเป็ดกับกาบ กาบกาบกาบ สุดท้ายแล้ว เมนน่ารักเชียว <laughs> แล้วค่ะ นี่ก็คือของที่ได้มาจากสำเพ็งเป็นอุปกรณ์ ที่ใช้ประกอบการแสดงในคลิปใหม่ที่จะถ่ายทำ ต่อไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย